สวัสดีครับ พบกับช่อง NVz Channel ครับ วันนี้เราจะมารีวิว unbox เครื่องดูดฝุ่นกันนะครับ ราคาถูกมาก ประหยัดโคตรๆแต่ไม่รู้ว่าโอจะใช้ work หรือเปล่านะครับ เลยสั่งซื้อมาลองให้ทุกท่านได้ดูกัน นี่สินค้าส่งมาเป็นกล่องอย่างนี้นะครับ มาเรามาเปิดไปพร้อมๆกันนะครับ อ่า เปิด อย่าไปใช้มีด กด ลึกนะครับ เดี๋ยวจะโดนสินค้าข้างในนะครับ นี่ เออ อืมแบบนี้นะ ได้มาในกล่องก็จะมีกล่องของเครื่องดูดฝุ่น ตัวนี้เลย ยี่ห้ออะไรไม่รู้อ่ะ แล้วก็ รุ่นแล้วกัน อยากให้ทุกท่านได้ confirm ดูที่รุ่นนะครับ เพราะยี่ห้อนะมัน โอ อี เอ็ม เยอะ แต่ให้ดูรุ่น เอส ที หกหนึ่งศูนย์หนึ่ง อี จี นะครับ multifunction ด้วย ตัวนี้นี่เป็นลักษณะที่ ไม่ต้องใช้สาย เสียบนะครับ ใช้แบตเตอรี่นะครับ เปิดออกมา นกก็ร้องดังจัง นี่นะครับ อ่ะ สายก่อนเลย เดาว่าสายชาร์จแล้วกัน <laughs> มีเปลือยวงจรมาให้ด้วยนะครับ โคตรเทพ ไอ ซี แผงวงจร โอเคครับ ท่อนะครับ หนึ่งชิ้น ท่อ ข้อต่อสองอัน นี่ หัวไว้สำหรับดูดฝุ่น มีตัวนี้ด้วย แล้วก็มีล้อสี่ล้อนะครับ ช่อง ประมาณนี้ พื้นฐานทั่วไป standard แล้วก็ ไปคู่มือ คู่มือตามสไตล์เราครับ เก็บไว้ก่อนนะครับ คู่มือ อันนี้นี่หัวนี้สำคัญมากนะครับ ผมชอบอันนี้นะครับ ซอกซอนง่ายใช้ได้ทุกสถานการณ์ นี่ตัวเครื่องนะครับ อันนี้หัวอีกอันหนึ่งนะครับ แบบว่ามีแปรงมีแปรงปัดตรงหัว แล้วด้านล่างของกล่องคืออะไรครับ คือสาย โอเค มีแค่นี้นะครับ แกะออกมา มีจุกด้วย มีจุกด้วยนะครับ แล้วก็บับเบิ้ลมาเรียบร้อยนะครับ อ่า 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 เล็กๆน้อยๆก็มีให้เนาะ นี่มีซีลตรงนี้ เป็นลักษณะที่ป้องกันปุ่มนะครับ แล้วก็ มีไฟฉาย แอล อี ดี เหรอเนี่ย ใช่เหรอ ลองดู อ่า เรายังไม่เห็นจุดชาร์จเลยนะครับเนี่ย อ่า จุดชาร์จอยู่ตรงนี้ครับ นี่สายชาร์จก็อยู่ตรงนี้เช่นกัน เสียบปุ๊บ อ่า สาย ยู เอส บี เข้าอะแดปเตอร์ พวก fast charge ของอะแดปเตอร์มือถือนะ ผมว่าน่าจะ work น่าจะได้เหมือนกันนะครับ แต่เขาไม่ได้ให้มานะ เขามีแค่ตัวนี้มาให้ แค่นี้ก็จะถูกมโหฬารไปไหน หกร้อย ห้าร้อย กว่าบาท สี่ร้อย กว่าบาท แล้วแต่ร้านนะครับ แล้วแต่ช่วงโปรโมชั่นด้วยครับ ยังไงลองกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ตรงรายละเอียดเพิ่มเติมนะ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้สำหรับร้านที่ผมซื้อมาแล้วมันแกะออกมาแล้ว work อย่างนี้นะ อืม มัน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับ ตัวนี้ตามสเปคนะครับ มันเคลมได้ว่าดูดได้เป็นหมื่นอะ แรงดูดอะ หมื่นสองนะ ที่ผมจำได้คร่าวๆนะ โอเคครับ เรามาลองแกะกันก่อน เออ เรามาลองใช้กันก่อนดีกว่า อันนี้ เราคงจะมองข้ามคู่มือไปไม่ได้ครับ เพราะว่าเราไม่เคยใช้มาก่อนนะครับ โอ้โห แหม มีปลั๊กแบบว่าเสียบในรถด้วยนะครับเนี่ย ลองดู นี่วิธีการหมุนออกมาง่ายๆเลยครับ เป็นสลักรูปแบบนี้นะ หมุนไปข้างหน้าปุ๊บย้อนเข็มนาฬิกานะครับ นี่คืออะไร ที่เขาซีลตรงปุ่มนี้ไว้เพราะว่าผมว่ามันเป็นแบตเตอรี่ที่พร้อมใช้เลยนะครับ มาเรามาลองแกะกัน อึ๊บ อึ๊บ กดปุ๊บ อ่า โอเค อย่าทะลึ่งเอามือไปแย่นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็น ตรงมอเตอร์ละ อ่ะ แบบนี้กด อ่า โอเคนะครับ มีลิ้นด้วย แบบอย่างง่ายๆเลยนะครับ พอมันดูดปุ๊บ มันก็จะเปิดลิ้นตัวนี้เข้าไป แล้วก็เพื่อไม่ให้ไอ้พวกเศษฝุ่นนะครับ หลุดออกมานะครับ แล้วก็ผมจะเอาอะไรเสียมให้ดูก่อนดิ ตกไปละ เสียบได้เลย เออ ง่ายเลย แบบนี้นะครับ อ่ะ กด อ่า อ่า โอเค สุดท้ายแล้วมันก็จะมาอยู่ตรงนี้เนาะ ฝุ่น โดยที่ฟิลเตอร์ตรงนี้ ก็ต้องกรองไม่ให้ฝุ่นเข้าไปในตัวมอเตอร์นะครับ หลักๆแล้วอยู่ตรงนี้แหละ แล้วหลังจากนั้นเราจะทำความสะอาดยังไงล่ะ เออ อ่ะ นี่แหละ เราถึงต้องมาดูรีวิวกันก่อนนี่แหละทุกท่าน นี่ แค่นี้ แค่นี้ โอเค เท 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 เนี่ย จบละ เออ เฮ้ย มันง่าย เฮ้ย ไม่ต้องซื้อเครื่องใหญ่นะครับ ผมว่าเอา เอาตัวนี้ก่อน สังเกตว่าบ้านของทุกคนนะครับ มันจะมีฝุ่นเล็กๆน้อยๆอยู่แล้วนะครับ ผมว่าอันนี้ถ้าวางไว้ข้าง ข้างเก้าอี้โต๊ะโซฟาว่าไปนะครับ อยากใช้เมื่อไหร่ก็ ดูดจบละ ไม่ต้องกวาด เออ เฮ้ย แนะนำเลย แรงนะครับ จะไปลองดูดอะไรอ่ะ ไปเราไปลองกัน มา มาลองกัน เอาแบบพรมนี่แหละ ยังไม่ได้ดูดเลยนะครับ เปิด ผมใช้มือซ้าย เออ เฮ้ย นี่ใช้หัวผิดประเภทไม่เป็นไรนะครับ นี่ผมจะเทสให้ดูเฉยๆนะครับ มันดูดแรงอยู่นะ นะ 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 เออ ได้เรื่องนะ เนี่ย ผม ผม นะ เอาดิ อ่า หายแวบ หายแวบ อันนี้ เออ โอเค ถ้ามันเศษได้อยู่ อ่ะ ผม ปุ๊บ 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 เออ อ่า นี่นะครับ นี่ เต็มพรึม นะครับ ดูดได้จริง ฝุ่นเข้าจริง สกปรกจริง อะไรจริง <laughs> อันนี้สำหรับหัวแรกนะ หัวแรก แต่จริงๆมันเป็นหัว standard นี่ผมว่าน่าจะง่ายกว่านะครับ เมื่อกี้ลอง ลองหัวแบบง่ายๆนะครับ มาลองเปลี่ยนหัวดูสิ อึ๊บ สวมเลย นี่แบบนี้ก็ได้นะ แบบสั้นๆเลย นะครับ แต่ถ้าเรา รีวิวให้ทุกท่านเห็นเราก็ต้องลองไอ้ตัวยาวๆให้ดูด้วยนะครับ อ่ะ ลองตัวนี้ก่อน อ้าว อ่า โอเค มันมีฝั่งเล็กฝั่งใหญ่ นี่ นี่ ไป ไปลองกัน มาค่อนข้างจะมืดนิดนึงนะครับ แสงมันไม่พอ เปิดนะครับ กดเปิด นี่ แค่นี้ก็พอแล้ว โอ้โห บ้านอย่างสกปรก ได้มาแล้วรู้เรื่องแน่วันนี้ นี่ เออ มันหายไปจริงเลยนะครับ มันไม่ใช่ว่ามันไม่ทำงานไม่ได้นะ มันคือเครื่องดูดฝุ่นโอเคดีๆนี่เองนะครับ นี่ โคตรเจ๋ง แนะนำเลย ผมชอบนะเนี่ย ถูกด้วย เห็นไหมครับ เห็นลม นี่ นี่ มี แอล อี ดี อยู่ด้วยนะ ไม่รู้มีไว้ทำไมนะ อืม แค่นี้ก็คุ้มแล้วนะครับ โอ้โห มันมีอีกหัวหนึ่งด้วยนะ อันนั้นก็ ดูดได้อยู่แล้วนะครับ ไอตัวหัวแปรงนั่นนะ โอเค มาถอดไอตัวนี้ออกก่อน รู้มันยาวแค่ไหน อันนี้ประมาณฟุตหนึ่งอะฟุตหนึ่งอะหกสิบเซนนะครับ ลองกะเอา ผมว่ามันเป็น size standard อยู่แล้ว ไม่ต้องก้มมาก ถ้าต่อสองอันนะครับ ยาวเลย นะครับ นี่ โอเคนะครับ มัน work นะ มันไม่ได้กองแกงมากนะครับ มันเป็นแบบ พลาสติกบางๆนี่แหละ แต่เราก็ใช้แบบถนอมถนอมเอา ราคามันถูกอะ ห้าหกร้อยอย่างเงี้ย เออนะ แต่ผมเลือกร้านที่มัน work โอเคละ ทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์เสมอนะครับ ลองดูนะ นี่ประมาณนี้นะ มันต่อได้แหละ นี่หมุนออกมาง่ายๆเลย แต่ฝุ่นไม่ออกนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นยางฟิลฟิลเตอร์อยู่นะ อ่า ถอดออกมาครับ เราจะให้มันสั้นๆก็ได้ เอาไว้ดูดอะไรในรถนะ นี่ เห็นไหมครับ โอเคนะ ง่ายๆ อ่า เอาสิ ถ้าเราจะทำความสะอาดก็มา จะจะ จังจัง ก็คือ นี่ ดึงออกมา ฟึ้ง เห็นไหมครับ ฟิลเตอร์ นี่ เราก็เททิ้งไปเลยนะครับ เออ ง่ายนะ อันนี้น่าจะต้องใช้แปรง แปรงปัดนะครับ อืม นี่นี่ นี่เอาแปรงปัด แปรงปัด ดีไม่ดีนี่อาจจะต้องใช้น้ำล้างก็ได้นะ ผมว่านะ อย่าไปซีเรียสมันครับ แล้วก็ เดี๋ยวก็ค่อยซื้อเอานะครับ ตัวฟิลเตอร์ตัวนี้ เรียบร้อยละ พร้อมสำหรับการใช้ครั้งต่อไป โอ้โห ประมาณนี้นะครับ วิธีการชาร์จก็ นี่สาย ยู เอส บี นะครับ แล้วก็เสียบกับไอตัวอะแดปเตอร์ของโทรศัพท์มือถือก็ได้ ไอตัวที่ สิบยี่สิบ วัตต์แล้วแต่ว่าใครจะมี fast charge อะไรนะ สูงๆหน่อยนะครับ สิบสามจุด ห้า โวลต์ อืม โอเค นะครับ ก็ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากแชร์ให้กับคนที่เรารู้จักนะครับ จะได้ซื้อมาใช้กันนะครับ มันถูกเนาะ โอเคนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับ ถ้าใครมีคอมเมนต์ก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ เดี๋ยวผม หารายละเอียดตอบให้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ